สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน สองเธสะโลนิกาบทที่สามนะครับข้อสิบเอ็ดถึงข้อที่สิบห้าผมให้หัวข้อวันนี้ว่าจัดการกับคนเกียจคร้านและยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับเราก็รู้ว่าท่านอาจารย์เปาโลเนี่ยนะครับไม่ต้องการให้คริสเตียนนั้นเป็นคนเกียจคร้านและก็ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวว่าเพราะเราได้ยินว่ามีบางคนในพวกท่านอยู่อย่างเกียจคร้าน ไม่ทำอะไรเลยชอบยุ่งกับธุระของคนอื่น เรากำชับและเตือนสติคนเช่นนั้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าว่าให้เขาทำงานด้วยใจสงบและหากินเอง ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายท่านอย่าอ่อนละอาใจในการกระทำดีเลยถ้าผู้ใดไม่เชื่อถ้อยคำของเราในจดหมายฉบับนี้จงจดจำคนนั้นอย่าสมาคมกับเขาเลยเพื่อเขาจะได้อายอย่าถือว่าเขาเป็นศัตรูแต่จงเตือนสติเขาฉันพี่น้องพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงท่าทีของอาจารย์เปาโลที่กำลังสอนว่าจะมีคนประเภทหนึ่งคือชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วก็ขี้เกียจไม่ค่อยทำอะไร แล้วก็อ้างว่าพระเยซูใกล้จะเสด็จมาจะไม่ทำอะไรนอกจากรอพระเยซูคริสต์เจ้ากลับมาเท่านั้นเองนะครับท่านเปาโลได้บอกว่าอันที่หนึ่งครับพระคัมภีร์ว่า จงกำชับและเตือนสติเขานะครับขอบคุณพระเจ้าครับคนประเภทนี้เราเองต้องกำชับให้เขาเองนั้นรู้ว่าเขาเองนั้นดำเนินชีวิตไม่ถูกต้องนะฮะเราเองต้องกำชับเขานะฮะพระคัมภีร์ได้สอนในจุดนี้ว่าต้องกำชับเขากำชับหมายถึงอะไรหมายถึงการพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกคำว่ากำชับนะฮะไม่ได้หมายถึงพูดครั้งเดียวพอนะครับคนประเภทนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาคิดไม่ได้ก็ต้องพยายามพูดอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขานะและตัวเองก็ต้องทำส่วนของตัวเองนะอันที่สองครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าอย่าอ่อนละอาใจจะทำการดีหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าเมื่อเราเองตั้งใจทำที่ดีการทำดีต้องใช้พลังมากนะครับการที่เราจะต้องเป็นแบบอย่างกับคนอื่นใช้พลังมากทีเดียว มันเหนื่อยนะฮะและเปาโลบอกว่าอย่าอ่อนละอาใจนะแม้ว่าการที่เราพยายามทุ่มเทและเป็นแบบอย่างเปาโลไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านและเปาโลเองนั้นก็ทำงานด้วยมือของตัวเองแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือท่านบอกว่าการทำอย่างนั้นมันเหนื่อยนะแต่อย่าอ่อนละอาใจเพราะสิ่งนั้นมันทำให้เป็นการสร้างใจของผู้คนสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมมันทำให้สังคมเข้มแข็งและปลอดภัยนะครับดังนั้นเองอย่าอ่อนละอาใจในการทำสิ่งที่ดีอันที่สามครับอย่าสมาคมเพื่อเขาจะได้อายนะครับพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าอย่าไปสมาคมกับเขาจดจำคนเหล่านี้ไว้และอย่าสมาคมกับเขาไม่ได้หมายความว่าเราจะกีดกันแล้วไล่เขาออกจากโบสถ์ไม่ใช่นะครับแต่ความว่าละอายนั้นมันจะไปคู่กับการกลับใจใหม่เป้าหมายของการที่เปาโลต้องการทำอย่างนั้นเพื่อให้เขาละอายเกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นไม่ถูกต้องโอ้ตอนนี้ไม่มีใครมาสุงสิงกับเราแล้วเพราะสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้องและเปาโลต้องการให้พวกเขานั้นกลับใจใหม่ประการที่สี่ก็คืออย่าถือว่าเขาเป็นศัตรูครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่าถือว่าเขาเป็นศัตรูหมายถึงอะไรหมายถึงพระเจ้าไม่ต้องการให้ เราทำอย่างหมางเมินต่อเขาแล้วขับไล่เขาออกไปนะครับแต่พระคัมภีร์ได้สอนเราต่อไปอันที่ห้าก็คือเตือนสติเขาฉันพี่น้องสองอย่างต้องอยู่คู่กันนะครับเราไม่ถือว่าเขาเป็นศัตรูไม่ไล่เขาออกไปแต่ขณะเดียวกันเราเองนั้นจะต้องเตือนสติเขาการที่เราเองจะต้องมีเขาเรียกว่าขอบเขตที่ชัดเจนเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยให้คนที่ทำผิดนั้นกลับใจได้ วันนี้ในคริสตจักรของเราก็อาจจะมีคนที่ชอบ ไม่ทำการทำงานยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับสิ่งแรกต้องเตือนเขาสองตัวเราเองก็อย่าอ่อนละอาใจสามก็คืออย่าสมาคมกับเขาเพื่อเขาจะได้อายและกลับใจใหม่อันที่สี่อย่างที่เขาเป็นศัตรูและประการที่ห้าก็คือเตือนสติเขาฉันพี่น้องอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เรารู้ว่าการจัดการกับคนเกียจคร้านและยุ่งเรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องที่น่ารำคาญหัวใจพอสมควรแต่ก็ไงก็ตามขอโปรดนำพาข้าหลายที่จะอยู่บนหลักการของพระเจ้าทั้งห้าประการนี้เพื่อข้าหลายจะได้ทำตามและก็เพื่อจะได้ให้คริสตจักรของพระเจ้ามีวินัยที่จะรู้ว่าเราเองควรจะ ทำงานของเราอย่างเต็มที่และไม่ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านไปทำให้คนอื่นขาดความสงบสุขในจิตใจเข้าไปแทรกแซงคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องขอพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าหลายคริสตจักรของพระองค์มีท่าทีที่ถูกต้องด้วยอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใช้พรครับ